ください。
สวัสดีครับ แล้วก็พบกับผม nine araceta3ol กับเกม Mahjong soul วันนี้ได้ไมค์ใหม่มานะครับ ได้ไมค์มาใหม่พูดผิดอีกแล้วได้ไมค์ใหม่มา ชื่อไมค์ว่า RODE เอ็น ที ยู เอส บี เป็นไมค์รุ่นเก่าแล้วแหละ แต่ว่าซื้อมือสองมาก็เลยอยากมาลองดูว่าถ้าเอามาพากย์เกมเนี่ยมันจะได้ประมาณไหนนะ ก็เดี๋ยวเราลองเล่นกันสั้นๆแล้วกันนะ อันนี้ก็จะอ่าพูดเข้าผิด เข้าไปที่ Silver Room แล้วก็ four Player East ก็คือเล่นแค่รอบ East นะครับสำหรับ Mahjong ในวันนี้นะเรามาลองดูกันดีกว่าว่าเสียงของผมเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่า หลังจากที่ใช้ไมค์หูฟังพากย์มาตลอดเลยนะ ก็อันนี้แบบยอมกัดฟันซื้อมาเพราะเห็นว่ามันมันน่าจะโอเคราคาก็ไม่ได้แพงมาก ก็เลยเอามาลองดูกันหน่อยว่าจะออกมาสภาพไหนเดี๋ยวรอโหลดสักแป๊บหนึ่งผมก็จะพูดมากหน่อยนะครับ เพราะว่าอยากจะ test ใหม่อ่าเปิดมาแล้ว เจอ Expert สามดาวด้วย โอ้โห แต่เราก็ไม่ไม่ได้แย่นะเนี่ย รอบนี้เรามาเป็นเหนือนะครับ เป็นทิศเหนือ เจ้าก็ทิ้งทิศเหนือมาเลย แล้วก็ต่อด้วยมังกรแดงและก้าวไผ่ ผมก็เอาบ้างสิ ทิ้งเวส เขาทิ้งผมมาผมก็ต้องทิ้งคนอื่นบ้างแหละ อืม ต้องเอาแล้วแหละ ตะวันออกได้มาแล้ว ตอนนี้แบบไม่ได้สนใจเล่นเท่าไหร่นะ ขอโทษด้วย คือแบบผมแค่มา test ใหม่เฉยๆ ก็เลยแบบไม่ได้สนใจอะไรมากว่า จะเล่นถูกเล่นผิด ตอนนี้ก็แค่อยากพูดไปเรื่อยๆอ่ะนี่เจ้าทิ้งแปดไผ่ แต่ผมไม่ยอมหรอกนะ ผมไม่ยอมง่ายๆ คือสไตล์ผมมันจะเป็นสไตล์มือไวไว้ก่อนนะแต้มได้เท่าไหร่ผมไม่สน แต่ตอนเนี้ยดูทรงแล้วมันจะมาหน้าหงให้ว่ะเพื่อน ดูดิสองสามถ้าได้สองสามสี่มาแล้วเนี่ยไม่ห้าหกเจ็ดแล้วเจ็ดแปดเก้าแล้วก็คู่อะไรสักคู่หนึ่งอะเดี๋ยวทิ้งไผ่ไปเลยแล้วกัน ผมเอาเป็นยกเว้นมันจะขึ้นสองไผ่นะ โอ้โหตายแล้ว ตายแล้ว อะไรมือไวกันขนาดนี้ โอ้ยเพื่อน ผมไม่รอดแน่เลยหนึ่งไผ่จะรอดไหมเนี่ย เอารอด โอ้โห
リーチです。
โอ้ ตายแล้ว โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย นี่แค่เปิดเกมมาก็ โอ้โห รู้งี้ผมไม่นี่ดีกว่า นั่นไงก็ได้ไปจริงๆด้วย โอ้ ตาย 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 โอ้โห เยอะด้วย มังกัง จบเลย เจ้ามือกู กลายเป็นที่โล เจอ อุ้ย เดี๋ยวนะ ตองล้วนชิโถ้ยได้ปะเนี่ย เฮ้ย อาจจะได้นะครับ อาจจะได้มาลุ้นกันดีกว่า เริ่มจากการทิ้งเจ้าก่อนเลย ทิ้งอีส ทิ้งรอบลมนี่แหละ แต่จะไปหน้าชันตะก็ยังได้นะเนี่ย เอาไงดีเพื่อนจะไปไหมชันตะ แต่ไม่รู้แล้วผมเก็บก่อน อ่า แล้วทิ้งสี่ ยกเว้นมีคนทิ้งหกให้ผมอะ ถ้ามีคนทิ้งหกให้ผมนี่เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่ง ตอนเนี้ยมันควรจะไปหน้าชันตะด้วยแหละ ผมดูแล้ว ดูทรง ชันตะจุนจังอย่างเงี้ยหน้าไป ก็คือหน้าขอบล้วนหน้าขอบขอบผสมทิศมังกรนั่นแหละ จุนจัง ชันตะผมก็จำสลับจำผิดกันนั่นแหละ แต่ก็รู้ว่ามันอยู่ในหมวดพวกเนี้ย ก็คือ half flush ของขอบล้วนกับขอบล้วนแบบ full flush เอามาอีกแล้วสี่สี่ไผ่ขยันมาจัง ทางขวาผมนี่จะเล่นเล่นหน้าทันเหยาหรือเปล่า ดูเหมือนจะทันเหยานะ เราอย่าไปสนใจครับ เราไปชันตะดีกว่า น่าจะจบง่ายกว่าไปโถ้ยโถ้ยด้วยซ้ำ เอา มันมาเป็นตองเลย โอ้โหตายแล้ว โอ้ย ตะวันออกก็โผล่มาอีก โคตรน่าเศร้า อะไรเนี่ย ตอนนี้ไม่มีใบไหนขั้วที่ผมใช้ได้เลยอ่ะ ผมอยากได้ก้าวไผ่สักใบหนึ่งอ่ะ ทางซ้ายก็ได้ ทางซ้ายทิ้งก้าวไผ่ให้หน่อย ได้หกเหรอ หกผมก็ใช้ไม่ได้ดิ โอ้ยผมว่าผมโดนโดนแน่เลยตาเนี่ย ถ้ายังเล่นจุนจังชันตะแบบเนี้ยนะ สองงั้นเหรอ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นโดละไง นี่แต่ว่าเขาทิ้งนี่มา ผมจะเอาไงดีอะไป ไปโทษโทษดีไหมเนี่ย อันตรายเหมือนกันนะ เสี่ยงดูวะโทษโทษ ไม่เอาละชันตรงชันตะ มันต้องขึ้นมือให้ผมอีกสักใบบ้างสิ ตอนนี้คนคงคิดว่าผมกำลังเล่นหน้าฮงอยู่ แต่เปล่าหรอก ผมไม่ใช่หรอก ผมไม่ได้เล่นหน้าฮง ตอนนี้จะเล่นถ้วยๆ เทคนิคของผมก็คือ ถ้ามันมีคนทิ้งมาแล้วหนึ่งใบอ่ะ แล้วมันอยู่ในมือเรา ก็ควรจะทิ้งต่อ ถ้ายิ่งสองใบยิ่งไม่ต้องสืบ ทิ้งอย่างเดียว ตอนนี้แม้แต่จุนจังซันโชก็ไม่ได้แล้ว ก็ ยังไงก็แล้วแต่แหละ อันไหนมีสองใบทิ้งไปก่อน เผื่อมันขึ้นมือเราไง นี่ไงสองเห็นปะ พอด้านซ้ายเราทิ้งสองปุ๊บเราทิ้งสองด้านขวาก็ทิ้งสอง จากนั้นขั้นแปดไปไม่ต้องห่วง อย่าได้กลัวอย่าได้กลัวเราต้องสู้ โอ้ตายแล้ว แล้วสี่ก็มาเป็นตองไม่ใช่ตองดิ มาเป็นโฟร์เลย ผมจั่วเองทั้งนั้น แล้วก็ทิ้งเองหมดด้วย โอ้โห แล้วคิดว่าโดราจะมีคนทิ้งไหมผมบ่
リーチです。
เปล่าพูดปุ๊บมาปั๊บตาย
ポン。
ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากต้องลองเสี่ยง อุ้ย สองไพ่ผมจะโดนไหมเนี่ย ไม่รู้อ่ะ อันนี้ safe ทิศเหนือว่าไงทิศเหนือก็ทิ้ง safe เจ้าทิ้งไม่ safe อันนี้หมดแล้วไม่ต้องห่วง เหนือทิ้งเจ็ด มังเจ้าทิ้งหนึ่งพิน อุ้ยอันนี้ก็น่ากลัวอยู่นะ อืมรอด เพราะเขาทิ้งขอบมาตั้งแต่ต้นต้นเกมอะ ก็มีสิทธิ์เหมือนกันว่าเขาไม่เก็บขอบอุ้ย มาแล้ว เจ็ดตัวสุดท้ายเอาไงดีครับ เจ็ดตัวสุดท้าย ต้องลองเสี่ยงดูแปดโดนไหม ไม่โดน ตอนนี้ fully ten นะครับเพราะว่ามันรอได้เจ็ดแปด ดังนั้นผมทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยเห็นปะ ผม fully ten เนี่ยถ้าเขาทิ้งเจ็ดผมจะกินไม่ได้ ผมต้องจั่วเองเท่านั้น ต้องหาใบอื่นมาเปลี่ยนแล้ว แต่ที่แน่ๆคือเจ็ดมันปลอดภัยไง เราเคลียร์เจ็ดไปก่อนเผื่อมีคนทิ้งสาม สามพินมา เพราะทางเนี้ยพินล้วนๆเลยอย่าลืม มีโอกาสที่แบบเขาจะคิดว่าพินรอด แต่ตอนนี้มัน วินาทีสุดท้ายใบสุดท้ายเจ้าเอาจนได้ Under the River โอ้โห เจ้าไปสุดท้ายเจ้าได้ด้วยอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ย จะเกินไปแล้วนะเนี่ยดวงเขาเนี่ย หยำกับพวก ไอ expert สองดาวสามดาวไม่ได้เลยครับพวกเนี้ยคนที่เขามาถึงตรงนี้ได้แปลว่าเขาต้องมีดวงระดับ ระดับ expert อะ ไม่ใช่ระดับไก่กาแบบผมอะ ไม่งั้นแบบอยู่ไม่ได้นะครับ บอกเลยระดับนั้นอะ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะเล่นหน้าอะไรก็จั่วๆทิ้งๆไปก่อน จั่วทิ้งเล่นไปก่อนแล้วมาดูกันดีกว่าว่าเจ้า ใน อี สองนี่จะ repeat กี่รอบ มังกรขาวผมทิ้งเลยใครจะเก็บเก็บเลย
ポンです。
อ่าทิศใต้ได้
ポンです。
อืม ข้ามตาซะงั้นโดนข้ามเลยผม ตะวันออกไม่มีใครเอา ครับอืม มาพอดีเลยไปสุดท้าย กำลังจะทิ้งเลยอ่ะ กำลังจะทิ้งเลย เอาไงดีครับ แปดจะชี้หรือจะป้ง ชี้แล้วกัน
チーです。
ชี้แล้วผมทิ้งสอง ตอนนี้คือแบบขอแค่หนึ่งครั้งก็ได้ขอตัดตัดเจ้าคนนี้ไปก่อน เอาไงก็ได้ มันต้องโผล่มาอีกสิอีทอีกใบหนึ่งอะเชื่อผม
チー。
อ๋อทางนี้เขามีมังกรขาวเขาก็รีบเล่นเร็วแล้วเนี่ย อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย โดระคือเจ็ดด้วยดิ คิดว่าเขาจะยอมทิ้งหกไหมผมอะ หกมันยังเหลือแค่สามใบ ผมว่าไม่นะทางทิศใต้อะไม่น่าจะทิ้ง แต่ตอนนี้มีคนที่อยากจะเก็บ ห้าพินแน่เมื่อกี้มันสตั๊กค้าง อืมสามพินล่ะสามพินก็มีคนเก็บมันเหรอ น่าจะทางทิศเหนือแหละผมเดา ตอนนี้ถ้าได้สี่แล้วประกอบชุดได้เหมือนกัน แต่เป็นไม่ได้อยากได้หกมากกว่า เก้าไม่ใช้ ขอห้าก็ได้ห้าไผ่ไม่ก็แปดไผ่ แต่ที่อยากได้ที่สุดก็คือ East หรือว่าตรงนั่นเอง ยังคงไม่มานะครับ ตรงใบสุดท้าย ใครจะเป็นคนทิ้งให้ผม หรือมันจะอยู่ในกองลินชัง ช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน
ポンです。
มังกรเขียวทางขวาได้ ทางขวาทิ้งสี่ สี่มังเจ้าน่าจะคิดอยู่ เอาละห้าหกเจ็ดมาละทิ้งสามเลย ที่มันน่ากลัวก็คือโดระนี่แหละ ว่าถ้ามันบีบให้ผมต้องทิ้งโดระผมอาจจะโดน อุ้ย ห้าก็เสียวเหมือนกันนะเนี่ย
カンします。
ขั้นหนึ่ง
つも、
เอา
ごめんなさいね。
ได้กองลินชังด้วย โอ้โห แปดนี่เอง โอ้โห ลินชัง อินดากอน ลินชัง ฮัตสึ โดระ โอ้ย มือดีอะไรกันขนาดนี้ ตอนนี้เราได้มังกรเขียวมาปลอบใจครับ มาทิศใต้เจ้าเลือกทิ้งทิศใต้ก่อนเลย
ポンです。
นั่นไง เราทิ้ง W เขาก็ได้ ดวงจะดีขนาดไหน แต่ถ้าเราชนะก็น่าจะอร่อยอยู่นะ เพราะว่า สี่โดแล้วนะ มือเนี้ย จะประกอบโดได้หรือเปล่า นั่นอีกเรื่องหนึ่ง สี่ห้าน่าจะได้สำหรับสี่ห้า ชุดสองนี่ไม่รู้ว่าจะมีคนทิ้งมาให้ตองหรือเปล่านะครับ เอาผมทิ้งเจ็ดเลย แล้วต่อไปเป็นแปด เอาไงก็ได้ให้รีบจบให้ได้ล่ะมือเนี้ย เลือกแบบไวที่สุด อุ้ย ตองห้าครับ ตายแล้ว มันมาให้เว้ย เหลือมังกรเขียวอะ จะบอกแล้วมีคนเก็บมังกรเขียวซ้ำกัน อุ้ย เจ็ดแปด เอาไงดีอะ เจ็ดแปด ทิ้งแปดแล้วกัน ขอเลขสี่ ไม่มีใครทิ้งโดนละให้ผมจริงดิ แต่เมื่อกี้ผมควรเก็บแปดไว้นี่หว่าแล้วก็รอ แล้วก็ทิ้งเจ็ดออกไปโอ้โหพลาดเลย ลืมไปว่าตัวเองมีมีหลายคู่ แล้วก็โดนละไม่น่าจะมีคนทิ้งให้ง่ายๆด้วย แต่ทางนั้นเลือกทิ้งกลางอย่างเดียวเลยเขามีเจตนาเลยหรือเปล่า ทางทิศเหนือก็ยัง
感します。
น่ากลัวอยู่นะเนี่ย ทิ้งห้าใบแรกแล้วก็ทิ้งห้าใบแถวที่สอง เจ็ดมานะครับแต่แปดทิ้งไปแล้วอ่ะ หกเริ่มมาเขาทิ้งกลางอ่ะเขาเล่นจุนจังแน่เลย เจ็ดอีกรอบ จนถึงตอนนี้มังกรเขียวก็ยังไม่โผล่หมายความว่ายังไงครับเนี่ย นี่มันจะหมดแถวกลางแล้วนะเนี่ย อ๋อสามมากันรัวๆ อ่ะไหนๆก็จะไปแล้วเอาไปตามสาม อืมนั่นไงจุนจังซันโชเอ้ยจุนจังเฉยๆ อืมจั่วได้สามเข้าด้วย มีแต่คู่ละงานเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว โทยโทยได้นี่ ที่โทยก็ได้ ที่โทยได้นะเนี่ยมือเนี้ย จะเล่นชิโทยก็ควรจะเก็บ ทิ้งห้าไปสินะ
リーチです。
เอาลิจิเหมือนกันเว้ย มาชิโทย รอสี่
リーチです。
ดูดิจะแตกไหม
チー。
อืม ตัดก่อนเลย นี่ขนาดมาอย่างนี้ยัง ขึ้นชิโทยให้อ่ะ สี่เหลือสามใบเอาสองโดนไหม
ロン。
อู้ ไม่ได้นะครับโดนก่อน ดวงเรามันไม่มีโอ้โหโดนหนักด้วย โหลเลย ตาย โดนเจ้าแดก ขนาดมือดีนะเนี่ย เป็นไรสู้กันใหม่ อันนี้เรามีสองโดอยู่ เอ่อเอาไงดีล่ะไป ไม่ไปอ่ะ ตอนแรกผมคิดว่าจะไปหน้าฮงแต่ว่าไม่เอาฮงก็ฮงก็ค่าเท่ากันน่ะสองโด สองหัง สู้ผมเก็บไอ้นี่ดีกว่าโดระดีกว่า รอดูไปเรื่อยๆก่อน อืมทางนั้นทิ้งมังกรขาว อืมหรือมันจะไม่ให้ผมมา หรือมันจะให้ผมมาเล่น
ポンです。
หน้าหง เพราะว่ายังจั่วได้แต่หน้ามังมาตลอดเลยนะครับ หน้าพินยังไม่เข้าเลย หน้าไผ่นี้เราก็ไม่ต้องการ สี่ห้าหก ไม่ได้หรอก อืม พินมาประกบหัวประกบท้ายครับ แปดพิน แล้วก็หกโผล่มาอีกตัวหนึ่ง อืมทางตรงข้ามทิ้งแปดไผ่ ทางเจ้าว่าไงเอ่ย เจ้าเลือกทิ้งหนึ่ง ผมขอเคลียร์ไอ้ตัวไพ่สักไพ่ทิศมังกรก่อน ถ้าเริ่มเคลียร์ได้แล้วผมจะ เริ่มรู้แล้วว่าจะไปยังไงต่อ ดูจากทรงแล้วทางเจ้าก็ไม่ไม่ทิ้ง หน้ามังมาให้ง่ายๆเหมือนกันนะเนี่ยทิ้งแค่ขอบ ตอนแรกๆก็มีทิ้งสงสัยมีการลังเลสักอย่าง แล้วผมก็เริ่มจั่วหน้าไผ่ได้รัวๆ ผมว่าผมต้องไปทันเหย่าแล้วมั้งเนี่ยทรงเนี้ย
リーチにゃ。
อุ้ย ตายแล้ว เอาเก้าไปก่อน โดนนี่ฮาเลยเนี่ย ห้าพินปลอดภัย หกเจ็ดแปดทิ้งหนึ่ง จะรอดไหมเนี่ย
G です。
หืมหกมัง ตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยเขาเสี่ยงได้ไง เอาแปดขึ้นมือมาเฉย ไม่น่าเก็บเลย แต่ไม่เก็บก็ไม่ได้อยู่ดี เอาสองเอา
ポン。
สามไผ่อะโดนไหมไม่โดน
リーチです。
อือหือ
ロン
สี่ไผ่นี่เอง โอ้ยสามหัง จากนั้นยังคงเป็นตำแหน่งที่หนึ่งอยู่เหมือนเดิมครับ เอาละตาเราเป็นเจ้าแล้ว เรายังไม่ได้ชนะสักตาเลยเนี่ย ยากิโทริแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย แต่ถ้าเป็นเจ้าก็ควรจะทำอะไรก็ได้นะครับ ให้มันจบไปไวๆ น่าจะปลอดภัยกว่า เพราะว่ามันสามารถต่อรอบได้ไง เราจะเบิ้ลเบิ้ลรอบ ก็ได้มากู้ศักดิ์ศรีแล้วคืน แต่มันได้ไม่ได้หรอก ขนาดผมปั้นมือไวแค่ไหน คนอื่นยังได้ตัดหน้าไปช่วงเนี้ย มันได้แค่นี้แหละครับ ดวงผมมีแค่นี้ ได้มากกว่านี้มันก็คง ทำไม่ได้ มีการทิ้งกลางมาด้วย เล่นหน้าไผ่หรือเปล่านะ ทางซ้ายว่าไงเอ่ย ทิศเหนือ ขอทิ้งเก้า โอ้ ทิ้งไปแล้ว หืม สามสี่ห้าแดง ห้าห้าแดง อืม พอทิ้งสองไปสามมา เจริญโยมเลย
リーチです。
อ้าว ตายละ ออริจิตั้งแต่เริ่มเลยแล้วก็โดนอย่างเงี้ย เซนส์ผมมันบอกนะว่า ผมโดนแน่ สองสามสี่ห้าห้า เจ็ดอะ เอา สองสามสี่มา โดน สี่ก็ยังไม่ใช่ ผมว่าดีไม่ดีอาจจะเป็นสี่พิน ไม่แต่สี่พินไม่ใช่หรอก สี่พินออกไปแล้ว นี่ไง อ๋อ ที่มันน่าเสียดายคือมันเคยประกอบเข้าชุดแล้วได้ สี่ห้าหก อุ้ย เต็งเลย จะรอดไหมเนี่ย ทางฝั่งเวส ทิศใต้กำลังนั่งคุ้นคิดว่าจะเอา อีกครั้งดีไหมสำหรับเจ็ดพิน เอ้ยไม่ได้ดิ แสดงว่าอันนี้เป็นทิศเหนือเหรอ เฮ้ยเน็ตผมเน็ตผมไม่ดี เน็ตผมแหลก มีแปดโผล่มาเป็นใบใหม่ หนึ่งไผ่ล่ะโดนไหม ยัง เก้าพินล่ะ ยัง ผมว่านี่ถ้าจะเก็บชานี่ก็แบบ ดูใจไม้ไส้ระกำไปหน่อยนะเนี่ย ดีไม่ดีเขาอาจจะรอหกไผ่อยู่ก็ได้นะฮะทรงเนี้ย ตอนนี้เราไม่เทมละ เสียหนึ่งพันแต้ม
ノーテン、残念です。
ชัดเจน โอเคก็เป็นที่โหลนะมือนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับไมค์ผม
天下無双にゃ。
ก็มา test กันให้ดูเนาะสำหรับไมค์ RODE เอ็น ที ยู เอส บี นะครับ ขอให้มีความสุขนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไม่ต้องห่วง เกม Silent Hill Red Dead ผมเล่นต่อแน่นอนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ